สวัสดีค่ะ
We like
นี่ก็ เป็นช่วงกักตัวเนาะค่ะ โควิด -19 กะบ่คิดว่า สิ มาเกิดกับครอบครัวแม่วันดอกเนาะค่ะ ตอนนี้ แม่วันกะ กักตัวเนาะค่ะ คนในภายในครอบครัวแม่วันกะ ติดโควิดเนาะค่ะเพิ่นกะ ตอนนี้กะไปอยู่โรงพยาบาลรักษาแล้วเนาะค่ะ แม่นสิฉีดวัคซีนมากกะยังติดอยู่เด้อค่ะเพิ่นกะฉีด2เข็มแล้วกะติดคือเก่า กะบ่มั่นใจคือกันว่าฉีดกับบ่ฉีดอันใดดีเนาะค่ะ อันนี้กะอยู่ในระหว่างกักตัวหัวแต่ได้2มื้อเนาะค่ะกะ เดี๋ยวตนตาลูกตาหลานเนาะค่ะ เขาก็บ่ได้ออกไปไส
บอยบอกว่า แล้วก็บอกว่าเอาหมูโควาโคชีเพีย
บรรยากาศในหมู่บ้านโนนตุ่นเฮาเนาะจ้ะ บ้านเฮากะ เป็นหลายคนอยู่ดอกค่ะถึงกะเศร้าเบิดแล้ว ตอนนี้กะโดนกับครอบครัวแม่วันเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นกะ ไปติดมาแต่ทางอื่นเนาะค่ะ แต่ว่าซุมหมู่แม่วันเองกะบ่ติดดอกเพิ่นกะให้กักบ่ บริเวณ แต่เพื่อว่า มันมีเนาะค่ะ